ดูค่ะ สวยอีกต่างหาก เห็ดผึ้งหวานหลงมาก เกิดไม่ทันเขา <laughs> สวยมากเลยค่ะ ตัดขาเรียบร้อยจ้า เดินอีกก็เจออีกจ้าพี่น้องจ้า ขาวจั๊วะเลยจ้า โอ้ย ขาวมาก ขาวจั๊วะดูทุกท่านใหญ่มากจ้าแต่ว่าแก่แล้วดู โอ้โหนี่คือเห็ดสวีเดนนะจ๊ะ ใหญ่มากดู อืมขาแข็งอยู่ อือหือขา โอ้โห อือหืออันนี้ โอ้โห ขาใหญ่มากค่ะ อืม ดู โอ้โหสวยจ้ะ ตรงนี้มีแต่ดอกสวยๆงามๆด้วยจ้า ดู อุ้ย ดู ว้าดอกไหม เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนอีก ปาติโท เอาเอาอุ้ย เอา อืม โอ้ยอันนี้หัวหลุดเลย หัวหลุดจ้ะ เบิ่งขาไหม เอา ดีนะที่กลับมาดู อุ้ยโชคดีที่กลับไปมาดูจ้ะ โอ้ยโอ้ย นั่นนี่นี่นี่ตะกายุเพีย โอ้ย หลงมอง โอ้ย ดูจ้ะทุกท่านจ้ะ เอาจะสิเต็มแล้วเฮ็ดจังไดละบาดนี้ เฮ็ดจังไดสิ มันสิเต็มแล้วเอา เนี่ย เวลาเอาตะกร้ามา ไม่ใหญ่ <laughs> มันก็เก็บได้เยอะงงมากเลย งงจริงๆค่ะทุกท่าน เอานี่ ยังไม่ได้ตัดขาเลยค่ะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยออกไปตัดเนาะ อุ้ยเอา เรียงดีๆ อุ้ยไปค่ะ คือถ้าวันธรรมดาน่ะ เพื่อนๆก็ทำงานหมดจะชวนใครมาก็ไม่ได้ ก็ทำงานกันนะคะ เนาะหลังเลิกงาน ก็อาศัย ป่าใกล้บ้านเข้ามาฟินๆเอา เอาบรรยากาศ เดินออกกำลังกายงามค่ะ อุ้ยพี่น้องจ้า อุ้ยดู สวยจ้า บ่ตัด ไม่ตัด <laughs> ไม่ตัดขาอีกแล้วพี่น้องจ้าโอ้ โอ้โห สวยค่ะ โอ้โห ขาวมาก โอ้ยังได้อยู่ โอ้ โอ้ โอ้โหสวยมาก โอ้โห ดู สวยจริงๆค่ะ ป๊าดแม่ งามขนาดจ้ะ ตัดขากันค่ะ ป๊าดแม่ ใหญ่เกินเนี่ย <laughs> ใหญ่โพดโผ ดอกเนี่ย ได้แกงหนึ่ง อู้สวย สวยมากเจ้าค่ะ ป๊าดดอกเพื่อนแม่ อุ้ยเนาะหนึ่ง สองฝ่ามือแม่ดอกโอ้โห อืม บอก โอ้ โว้ ดู อุ้ย อุ้ยได้หรือเปล่าเนาะ ได้บ่เนาะนี่ ได้บ่เนาะ ผ่าลึกๆไปเลย <laughs> เพราะว่าเห็ดหน้านี้มันก็จะ มันจะเน่าเร็วเนาะ แต่ว่าป่านี้มันรู้สึกแห้งเนาะ อาจจะไม่เน่าก็ได้ค่ะ ดู สวยค่ะ โอ้ยังสวยอยู่เลยจ้ะ สวย <laughs> ดูทากเขากินแล้วแหละแต่ยังสวยอยู่ขาแน่นมากจ้า <laughs> ข่อยคือบ่ได้เมื่อบ้านจักเทือดอกพี่น้องเอ้า โอ้ยเจอดอก นี่อีกเอ้าเพิ่มทีละดอกสองดอก โอ้ยตกเขาเฮียเบิดสนอข่อยก็ได้เนาะ เบิ่งแน่ เขาสิลงไปแม่ ชันขนาดเลย คือจะตีลังกากับตะกาเห็ดตกเขา คอพับสนอ เดี๋ยว ตาข่อยก็มองไปเพิ่นเด้อ อุ้ยงามขนาดพี่น้อง โอ้ยปลา ก็คือบ่ได้เมื่อบ้านจักเทื่อดอกมือนี่เด้อเอา เก็บไปเรื่อยๆนั่นล่ะเอาเอาเอาตะกร้า ตะกร้าความซะเนาะนี่เนาะ โอ้ยดอก พุ่นน่ะ อุ้ยขายังแข็งไหม เพิ่นเขียวอยู่แต่ว่าเพิ่นเอาได้อยู่นี่ ว้า เต็มเลยปาติโทมีแต่ดอกงามๆค่ะพุ่นน่ะพี่น้อง พุ่นน่ะเงือบหัวมา เห็นดอกนั่นอีกเอาเอาเอาย่างไป อ่ะ บ่ต้องกลับดอกมั้งเฮือนนั่นน่ะ ฮะ ก็บ่ต้องกลับแล้วล่ะเก็บเห็ดแล้วล่ะ เอาตัดสินใจอยู่ต่อนั่นล่ะ อืม โอ้ยเนาะ เอา <laughs> เฮ็ดจังไดล่ะบัดนี้ ขี่ไปโอ้ยเนาะ ตาก็มองไปนะจ๊ะ ในระหว่างทางลงเขา เมื่อบ้านพี่น้อง ทางลงเขาพี่น้องจ๋า สวยมากดู อุ้ย อย่าร่วงเบิดเด้อพี่น้องเด้อ เขาก็ชันๆนี่ โอ้ยร่วงตะลุกตุกตุกพอดะชันขนาดเลยบุญ น้ำ เด้อจ้ะพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดคือกันเด้อ โอ้ยเนาะ บ่คิดบ่คิดว่าสิว่าได้หลายปานนี้เนาะ อุ้ยมีแต่ดอกงามๆคักหลายเนาะ